สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องนกน้อยนำโชคเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะคะมาตามตัวเลขนำอาจารย์ไชยาค่ะงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะเนาะโอ้ยมั่นใจเจ็ดห้าหลายค่ะเนาะท่านผู้ชมบ่เข้าเลยนะคะเนาะงวดนี้เราก็มาตามใหม่นะคะสำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะคะใน ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งนะคะ ในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็มาฟังนำกันเลยนะคะ แต่ว่าก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นกนำเด้อค่ะเนาะ ค่ะ มาฟังนำกันเลยงวดหนึ่งพฤศจิกายนจะได้โตใดนะคะ
กลับมาหอด ที่เถียงหน้าของคุณพ่อแล้วเนาะค่ะ มาถามคุณพ่อว่าเป็นยังไงเนาะงวดของหนึ่งค่ะ งวดของหนึ่งก็สุยเนาะพ่อเนาะ งวดนี้เฮาก็เอาไม้เนาะพ่อ
ล่างคันบ่ตัดได้ที่ว่างั้น มันมีสามตัวนี่เนาะ
โอ้พ่อตัดติ
เออมีสามเจ็ด สามแปดสามเก้าไม่ใช่นี่ ไปตัดสามแปดออก
ไปตัดสามแปดบ่ครับ
เออมันออกแล้วเด้
อืม
ได้ยินเจ๊ไอ้เจ๊แดงเพิ่นเว้าอยู่ว่าตัดสามแปดตัวเดียวว่าสั่นสามเจ็ดกับสามเก้ากันไว้หมด
เออ เออมันมัน
มัน
อืม
มีเลขมันมีเลขล่างมีซ้ำนี่เด้ว่างั้น
ตัวเก่าว่าสั่น ครับ
โอ้เนาะ
เป็นตาเสียดาย
คันว่าคันคันว่าตัดออกก็คือได้เนาะ
คันคันคันบ่ตัดมัน บ่ตัดมันก็ได้แต่ว่าต้องเป็นแต่ตัดเลขมันออกแล้วเนาะ
ครับ
อืม
นั่นล่ะก็ว่ามันน่ะ
ขนาดไปเอามากับปูสี่ศูนย์ บางคนก็เล่นบางคนก็บ่เล่นนะครับ เพราะว่ามันตัวเก่า
นั่นล่ะมันตกเก่ามันเลย
ครับ เพิ่นเลยบ่ค่อยอยากเป็นเล่นกันปานใด
ใหญ่ขึ้นยังบ่น่าเลย
ครับ
อืม
วันบ่หันมันก็ได้แต่เจ็ดเนาะวิ่งเข้ามาเป็นมันใจเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะ
แม่นอยู่พ่อตะลูกก็ยังซื้อ
ครับ
มันใจแห้งเด้
เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนี่ย
เออ วันนี้ก็มันใจแล้วมันสิเป็นจังไดเนี่ย
อืม
วันนี้
งวดนี้ได้มากแล้วบ่ครับผม
ได้แล้วเฮ็ดไว้แล้วนี่ข้างบนก็วิ่งล่างกับสอง
ค่ะ
ข้างบนนะ
อืม
ครับ
เอาเอาล่างไปก่อนเลย
ครับผม
จอว่าให้ตัวเดียวเลยนี่ที่ถือเขาว่ากันสองหนึ่ง
ตัวใดครับผมหลัง
โอ
ตัว้เดียวคนละ
จอล่างตัวเดียวเลย
เอ้า
อืมตัวเดียวบ่มีคู่หนึ่งวันนี่บ่ได้บ่ได้เพิ่ม
อืม
ครับ
ตัวเดียวคนละสองหนึ่ง
อืม
ตัวเดียวโคโลเนาะครับเนาะสองหนึ่งเลย
ตัวเดียวโคโลเลย
แต่ว่าข้างบนนี้มันสิมีอยู่
อ๋อ
สี่ตัวเด้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันสิมีตัวเน้นให้
ค่ะ
ตัวที่หนึ่งข้างบนได้เท่า ฟังเด้อเท่ามันจังไดกับไฟจังไทยเอาไปนำนี่
ครับผม
ค่ะ
สามเก้า
ค่ะ
เจ็ดเก้าหกเก้า
โอ้
สามเก้าเจ็ดเก้าหกเก้า
โอ้พ่อมันใจเก่าเก่า
ครับ
เออ
มากมันบ่พ่อบนเนี่ย
มันใจ
โอ้
<laughs> บอกไม่ได้เลย
ตรงกันครับ เจ้าใดแม่หมู
อาจารย์นั่น
คนหนองคาย
คนหนองคาย
เมื่อกี้นี่เพิ่นเน้นให้ตัวเดียวหกเก้า
มันใจเล่นล่ะเพราะว่าบาทนี้
แมน
เลขสองตัวบาทเนี่ย
ครับ
สิเน้นเลย
ค่ะ
วันนี้เน้น คิดถือก็อย่าว่ากัน
ครับ
แมนค่ะ เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
เออ คิดถืออย่าว่ากันเอาตัวเดียวไปเน้นๆเลยซื้อหลายกับเทื่อมันโศกก็อย่าว่ากันทำมันบ่ถือแปดแปดเก้าตัวเดียว
แมนค่ะ
ทางบนนี่เนี่ย
โอ้ฟันเลยเนาะพ่อ
ฟันเลย
อืม
ทางบนเน้นให้ตัวเดียวคือแปดเก้าแต่ว่ากลับไปน้ำแดง
เน้นให้ตัวเดียว ครับ
จ้ะ
ครับ
เออมันก็เทื่อไม่มันกลับได้
อืม
ครับผม
เลขคำนวณพ่อเนาะพ่อซื้อโอ้พ่อเฮ็ดแล้วพ่อฝันดีบ่พ่อ
เออมัน มันดีอยู่
บ่
นี่ซื้อไว้แล้วล่ะตั้งแต่มือเลขออกตองวดเฮ็ดไว้ก็ซื้อได้
อืม เฮ็ดต่องวดเลยมันบ่พ่อ
อืม ซื้อได้
อืม
จัดการบ่บ่ไว้โดนไว้บ่โดนบ่ได้
เดี๋ยวเขาสิว่าเลขผู้นั้นผู้นี้แม่น
เออแล้วมันสิอั้นมันสิหยัง
แม่นแม่นพ่อ
เออมันสิว่าโอ้ยเต็มมันอั้นมันอันนั้นอันนี้
อืม อืม
แต่ปฏิว่าของเพิ่นผู้นี้บ่อยากได้ยิน
แม่น จังสิล่ะ คือว่าล่ะแม่นความพ่อเพิ่นว่ายามเดยามมันเฮาปล่อยมาแล้วเอาเลขผู้นั้นผู้นี้มาเว้าจังซี่นะ
อืมนั่นล่ะ
ครับ
เพราะว่าพ่อเราก็คำนวณอยู่แล้วเนาะ
อันนี้เลขสามตัวบาทเนี่ยที่มีให้สุดหนึ่งสาม
ครับ
ค่ะ
ตัว สองแปดเก้า
อู้
มีสุดเดียวนี่แหละ เลขสามตัว
งามเนาะ
ครับ
อืม
พิษถือก็จะว่ากันแต่ว่าให้กลับน้ำแดงเลขนั่นนะ
ครับผม
อืม
กลับน้ำ
แนวทางเนาะพ่อเนาะ
เออแต่ว่าคันมัน
มันก็มีเขามีหลุดบ้างแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออคันมันความมั่นใจว่ามันบอกร้อยเปอร์เซ็นต์คนเดียวว่าว่ามันสิเป็นแปดเก้าเก้าแปดตัวเดียวเขาโหลดแล้วหมดเนี่ย
อืม อืม
ครับ
เป็นเป็นบนซ้ำนะ แต่ว่าให้ซื้อล่างมันน้ำแน่หรอมันก็บ่แน่เนาะ
อืม แม่นพ่ออืม
มันเคยมั่นใจย่ำเป็นจังซั่น
มันตอนนั้นก็มันใจบนก็ออกล่างเนาะ
เออนั่นแหละมันมั่นใจแห้งเพิ่งบ่กลับพร้อมนี่ตอนนั้น
อืม
ครับ
ออกมากันถือตัวบ่ได้ซ้ำ
โอ้ เป๊ะเลย
มันถือย้อนบ่ได้
บ่ได้เพราะว่า
บ่ได้กลับ
บ่ได้ลูกเทิงบ่ได้
ออกตัวกลับ
เออ
อืม
งวดนั้น ให้ชุดเดียวตัวเดียวจะออกตัวกลับ
อืม โอ
นายง้วดไล่มาอีก มีอยู่สามตัวก็สามห้านั่นบ่ได้กลับนี่นั่น
ค่ะ
มันก็ว่าห้าสาม
เออ
ท่านกลับก็สิได้ตั้งหลาย ว่าดวงไรๆมัน
แม่นอยู่ดอกพ่อส่วนมากพ่อสิบ่ค่อยกลับ้พ่อสิเอาตรงๆเลยเนาะ
โอ ยตายตายตายเอาตรงๆไปไว้
ค่ะ
ให้ระวังน้ำยากลับไปน้ำ ท่านผู้ใดสิ่งไหนกลับไปน้ำยาไปมั่นใจมันไรเลย
ครับ
ค่ะ
เลขล่างมีมันมีสิทธิ์ตัวสิกลับดอกอย่าไปซื้อสองหนึ่งสองซื้อสองหนึ่งนะเลขล่างตัวเดียวนี่แหละ
โอ้
ครับผม
มั่นใจแห้งเนาะพ่อฟันธงเลยเฮา
เออพิษถือเออพิษถือก็อย่าว่ากัน
ค่ะ
ครับ
มีตัวเดียวก็โลเลยล่ะเลขบนแต่ว่ามันมาน้ำกันหลายแต่มั่นใจให้ได้คือ แปดเก้าเก้าแปดตัวมั่นใจที่สุด
อืม
ซุ่มมันเขียนว่าให้เนียนสามเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าก็ให้ร่องไว้
ค่ะตัวร่อง
เออตัวร่องนี่ซุ่มนี่เออมันมีโอกาสมาได้
ตัวกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีโอกาสมาได้ง่ายเมื่อกัน
อืม
กันไว้ ทายไปเพิ่นน้ำอ๋อนี่อ๋อ
ครับ
โอ้
ทายไปเขียนไว้แล้ว
ค่ะสรุปเนาะค่ะเนาะเลขของอาจารย์ไชยานะคะเนาะสำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ อาจารย์ไชยาก็ให้วิ่งเก้านะคะ วิ่งเก้าวิ่งสองบนนะคะเนาะ ค่ะ จับคู่ให้ก็มีสามเก้านะคะแปดเก้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เจ็ดเก้านะคะ แล้วก็หกเก้านะคะท่านผู้ชมเน้นที่แปดเก้านะคะ ส่วนล่างนี่เน้นให้สองหนึ่งนะคะเนาะผู้ใดมักสามตัวก็สองแปดเก้าค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งสำหรับอาจารย์ไชยานะคะ เดี๋ยวนกทวนให้อีกรอบนะคะเนาะให้วิ่งเก้ากับสองนะคะบนนะคะ จับคู่ให้สามเก้านะคะ เน้นให้แปดเก้าค่ะเนาะแล้วก็มีเจ็ดเก้ากับหกเก้าเนาะค่ะเนาะล่างสองหนึ่งค่ะเนาะสำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ ถ้ามักก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านได้ค่ะบ่เป็นหยังค่ะเนาะเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม ถ้าตรงกับใจก็จั่งซื้อนะคะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นกนำแน่เด้อค่ะ ให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆมั่นๆถูกลอตเตอรี่กันทุกๆคนนะคะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ